สวัสดีครับพบกับเสือเสริฐมีดเดินป่ามีดเชฟมีดครัวนะครับวันนี้เสือนำมีดนะครับเหล็ก รางรถไฟนะครับปีหนึ่งเก้าหกแปดนะครับผมเป็นรางรถไฟเก่านะครับสร้างเป็นมีดนะครับ อ่าเป็นทรงเหน็บเหนือนะครับและทรงแคมป์นะครับ จำนวนหกเล่มนะครับราคาเล่มละ หกร้อยถึงหกร้อยห้าสิบบาทมาเชิญชมความคมของแต่ละเล่มกันก่อนนะครับ เล่มที่หนึ่งนะครับทรงแคมป์นะครับผมทรงแคมป์ ยาวสิบนิ้วเจ็ดหุนกว้างสองนิ้วนะครับโคนสันหกมิล นะครับผมน้ำหนักสี่ร้อยกรัม ราคาหกร้อยบาทครับ ด้ามอยู่ที่หกนิ้วเข้าได้ อีฟ็อกซี่แข็งแรงมากเลยนะครับเป็นด้ามประดู่เนาะ เล่มที่สองนะครับเป็นทรงเหน็บเหนือนะครับยาวอยู่ที่สิบนิ้วหกหุนกว้าง สองจุดหนึ่ง โคนสันหกมิลนะครับผม น้ำหนักสี่ร้อยกรัม ราคาหกร้อยบาทครับ มีทุกเล่มผ่านการฟันไม้เนื้อแข็งมาหมดแล้วนะครับ เป็นไม้แดงนะครับ เล่มที่สามยาวอยู่ที่สิบนิ้วหกหุนกว้าง สองจุดสอง สันหกมิลครับเป็นทรงเหน็บเหนือนะครับ เล่มที่สามราคาหกร้อยห้าสิบบาทครับ เล่มที่สี่ทรงแคมยาวอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วหกหุนกว้างสองนิ้วนะครับโคนสันอยู่ที่ห้ามิลนะครับผมเป็นตัวยาวนะครับ ราคาอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบบาทครับ เล่มที่ห้านะครับเป็นทรงมีดลาบนะครับ ยาวอยู่ที่สิบสองนิ้วหนึ่งหุนกว้างสองนิ้วสัน หกจุดห้า น้ำหนักห้าร้อยกรัมนะครับ เป็นลาบแหลมเป็นลาบซุยลาบเหนือนี่แหละครับผม น้ำหนักหกร้อยห้าสิบกรัมราคาอยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทครับอ่าน้ำหนักห้าร้อยกรัมครับ ห้าร้อยกรัม หกร้อยห้าสิบ บาท เป็นงานกินหน้าเขียงนะครับ พันสับได้หมดเลยนะครับ เล่มสุดท้ายเป็นเหน็บเนื้อนะครับ ยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วสี่หุน นะครับผมกว้าง สองจุดสอง โคนสัน หกจุดห้า มิล น้ำหนัก ห้าร้อย กรัมนะครับ ราคาอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม ทุกเล่มแถมฝัก PVC ส่งฟรีนะครับ รับประกันตลอดการใช้งานนะครับ สนใจโทรหรือแอดไลน์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ห้า หก ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด นะครับ มีจำนวนทั้งหมด หก เล่ม หนึ่ง สอง หกร้อย นะครับ สามถึงหก นะครับ ราคา หกร้อยห้าสิบ นะครับ เป็นราคาจับต้องได้สำหรับคลิปนี้ครับ วันนี้สวัสดีครับ